พูดนะครับ
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นเห็นบ่
โอ้ยพูดนะ พูดนะ เหลืองเลย
จ้า ยังไดพี่น้อง จะแซ่บเราไปไม่ถุงจ้านี่ต้มน้ำไม่ถุง้
เอ ยนี่ครับ
มันเจียวบอง
นี่เจียวบองคุยเอาเลยครับ พี่น้องอย่าจำเด้อนี่เด้อ
จ้า
<laughs> สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้องมาพอพี่น้องอีกคือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้มายกสะดุ้งครับพี่น้องมื้อนี้มากับคุณแม่บ้านเฮาครับ ได้เศร้าเมื่อยก่อนว่าสิพักกินข้าวก่อนครับพี่น้องท่านได้กินข้าวสวยมาเถอะ ว่าจะเฮ็ดแนวกินกินข้าวพุ่นละค่อยสิลงไปยกสะดุ้ง คุณแม่บ้านสวัสดี FC เฮาแน่
เอาเห็นอยู่บ่
<laughs> เห็น
สวัสดีจ้า
ครับ
<laughs> นางเบิ่งฝุ่นน้ำลมคือลมแทนสิยกสะดุ้งไหวอยู่บ่พี่น้อง
จังวะมันสิไหวบ่ข่อยคืออยากนอนแท้ลมเย็นดีคือหยังนี่ <laughs> ลมเย็นๆเป็นตานอนดีคือหยังนี่แหมพุ่นน่ะ
เออ
เบิ่งเด้พุ่นน่ะ อยู่ห่มพร้อมพี่น้อง
ลมแห้งอันยกกับว่านั่นพี่น้องมันดันลมมันต้านลมสะดุ้ง
เดี๋ยวเรามาพักกินข้าวเดี๋ยวเฮ็ดแนวกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไป ได้อิหยังมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะแนวกินเฮามื้อนี้
<laughs>
<laughs> ลมคือแรง ไฟก่อนพี่น้อง ข้อยบ่ได้เว้ากับเจ้าข้อยเว้ากับ FC พี่น้อง ถ้าไฟมันกาก่อนเนาะถ่านมันกาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิไปกางสะดุ้งท่าพี่น้อง บ่อนก็ยืนบักใหญ่เลยปลา
บ่อนถ่าเจ้าแล้ว
ที่มันปลาโดแล้ว ก็เป็นหยังเอาสะดุ้งเฮาอยู่
พิกัดมือนี้จ้าห้วยบ้านคือเก่าจ้า ก้นห้วยเนาะ ก้นห้วยบ้านหม้อ ตำบลเตาไห อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีคือเก่าพี่น้อง ก่อนที่สิพากันกางเนี่ย สิพากันกินข้าวก่อนจ้า ย่าง
เตรียมสะดุ้งไว้ถ่าก่อน ข้าวอิ่มแล้วมันได้ลงรถ ก็สิฮอดแลง บ่ได้กินแลงอยู่บ่ บ่ได้กินแลง
ลมแฮงพี่น้อง นั่นน่ะ เบิ่งน้ำโลด FC ขอมาคือกันจ้า เมนู FC ว่า ลางคนก็ว่า มาตึกสะดุ้งแล้วได้ปลาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับพี่น้องว่าซั่น ลางเที่ยได้ปลาไปแล้ว ลูกหลานก็ไปโรงเรียนพี่น้อง บ่มีผู้เฮ็ดดอก ก็มีแต่แม่บ้านกับหนุ่มหน้ามนนี่ล่ะ ส่วนยายลางเที่ยลาวก็เอาหลานน้อยไว้ให้จ้า คันกินก็สิแม่นหนุ่มหน้ามนกับแม่บ้านนี่ล่ะ ครอบครัวมีเท่านี้ เด็กน้อย ลูกกับหลานนั่นไปโรงเรียนจ้า นักเรียน ม.3 จ้า ม.ต้นล่ะ อยู่ ม.3 อิหยังอันปลาติดอันอยู่หูสะดุ้งเจ้าบ่น่ะ น่ะแม่นบ่ บอกว่าแม่นปลาบ่ขาด อันแมวมากัดสะดุ้ง พอไปกางสะดุ้งถ่า ทำท่าไฟกล้าพี่น้อง ทำท่าไฟเป็นถ่านจ้า ตั้งไฟไว้แล้วพุ้น กำลังกล้า เดี๋ยวจะมาพ้อตอนไฟกล้าเนาะจ้ะเนาะ
มาแล้วบาดนี้ ถ่านเฮาก็ได้การแล้วครับพี่น้อง กล้าแล้ว ไฟก็พร้อมแล้วครับ ลุยเลยเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ ย่างแล้วบาดนี้
เอาเบิ่งหมักมาแล้วเหรอ
เออ หมักมาแล้วแม่นบ่นี่
หมักแล้ว
ครับ พี่น้อง ทั้งหมูทั้งไก่หมักมาเรียบร้อยแล้ว ท่านคุณแม่บ้านหมักมาให้เรียบร้อยแล้วครับ หมูสามชั้นเลย โอ้ เป็นตามันยำๆ แซ่บๆ ดีแท้นี่ ไก่ขึ้น
ย่างเหลืองๆ แล้วแม่นย่างดำๆ
<laughs> ครับ ไก่กับหมักมาพร้อมกันเลย เรียบร้อย ไก่เป็นขาขาเลย ย่างไฟอ่อนๆ พี่น้อง บาดนี้เฮา พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวซุมนี้เอาไว้ทีหลังซุมหนังมันเนี่ย เอาชิ้นใหญ่ลงก่อน ควบคุมไฟดีๆบาดทีนี้พี่น้อง ครับเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันสุกๆพุ่นน่ะ ใกล้สิสุกเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆด้วย FC เฮาขอมาแล้วจ้ะเนาะ ย่างหมูแน่ย่างเฮ็ดหยังกินกับครอบครัวแน่ว่าซั่น <coughs> จ้า จั่งใดพี่น้อง แต่แซ่บเราไปจ้า สุกแล้วดีเนาะ
อืม
ไก่ยังอีกจักหน่อยจ้ะ
ไก่จักหน่อยแต่ว่าหมูนี่ได้การมันน่ะหมู
ไก่มันตูนตอนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่เหลืองแซ่บแล้ว
โอ้ยเจ้าคือเฮ็ดเป็นแต่แซ่บแท้หนุ่มหน้ามน
อ้าว ข้อยว่าสิไปสมัครเป็นกุ๊กอยู่ เขาย้านเขาเจ้าบ่เอา
<laughs>
<laughs> ต้องซ้อม
กุ๊กก็สิจ้างแต่เจ้าย่างนี่ซะบ่มันก็เฮ็ดแนวอื่นเป็น
เอา เอากุ๊กย่างเนาะ
อยู่แต่หน้าเตาอะ
เอออยู่หน้าเตา
หน้าเตาบ่แม่นเฮ็ดกับข้าวเด้พี่น้องย่าง
ย่างอย่างเดียว ล้วนๆ
คันหมูคันไก่บ่แพงข้อยว่าสิพาเจ้าย่างขายอยู่ดอกนี่เนาะ
แม่นเนาะแพงบ่ช่วงนี้
แพง อันซื้อ400-500ได้จักเส้นบ่หมู
อืม
แพงหลายมันก็ขายบ่ได้กำไรตั่ว
ให้น้อยหลายก็คนก็เว้าให้ติ
ให้น้อยเลยก็บ่คือเดะ
ได้น้อย เออมันบ่คือ
เงินเพิ่นมาซื้อคือกันหั้นเดะ
ผู้มาซื้อ
วันนี้ให้หลายหลายก็คงบ่ได้กำไรตั่วพี่น้อง <laughs> จ้า
บ่ได้กำไรขาดทุนติ
อุ้ยลมว่อย
อือ
ๆอากาศสุดยอด อันนี้หม้องก่อไฟเราประจำเนาะ
อืม
ยามเรามาตึกสะดุ้งแล้วอั่นห่อข้าวมานำพี่น้อง
มัน
แต่ว่าลางเที่ยก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ <laughs> หม้องนี้ล่ะหม้องอันเฮ็ดไว้
เหมาะที่สุดแล้ว
<laughs> เออ มันนั่นเป็นหลุมลงไปพอดี
มันค่อยบ่อันนั้น
ลางเที่ยแม่บ้านก็สิเตรียมฟืนเตรียมถ่านมาจ้ะ เพราะว่ามันบ่อันนั่นเนาะ ต้นไม้มันบ่มีแห้งอยู่นี่ ลางเที่ยพากันย่าง คันได้ปลาข่อก็เผาพู้นแหล้วพี่น้อง ลางเที่ยก็มากับหมู่สองสามคนเพิ่นก็บ่สะดวกจะออกคลิปพี่น้อง
<laughs> เหมือนอายกล้อง
เพิ่นอายกล้อง <laughs> เราก็อยากให้ถ่ายครอบครัวจั่งซี้เนาะ สู่พี่สู่น้องเราเบิ่ง ลางเที่ยลูกหลานก็บ่อยู่พร้อมกันพี่น้อง
เป็นตุกเครื่องร้อนถือ
อันนั้นอัน
กินอันนี้แล้ว
ซาเล้งจ้า
<chuckles>
ซาเล้งนั่นแหละหนุ่มหน้ามนต์เราอยากได้พี่น้อง <laughs> แต่อันนั้นมันของเพิ่นจ้า นั่นของเพิ่นซาเล้งสีแดงเพิ่นมาใส่หม้องพี่น้อง เวลาไปตึกสะดุ้งอิหยังจะง่ายว่าซั่น
ใกล้ๆดิ
ถือละถือรางวัลที่หนึ่งว่าสิซื้อให้เราซาเล้ง
ใกล้ๆกัน เลขท้ายสองตัวบ่พอซื้อเด้อ
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ยังว่าจะซื้อ บ่ว่าแต่จักรยานสีแดงนี่ซาเล้งสีแดงก็มี มาเด้อจ้าเด้อสิสุกแล้ว FC เอ้ย มากินน้ำกันจ้าทางไกลทางไกล
ใกล้แล้วเด้อ
เพิ่น
ใกล้สิเป็นกระเพาะแล้วข้อยหิวข้าวแรงแล้ว <chuckles> ใกล้แล้วเด้อใกล้
อัปเดตให้เป็นระยะระยะจ้าพุ่น เสียงหอมๆย่างหมูมาได้จ้าน้องจันกันยา FC ทาง
<chuckles> พู้นนะครับ
โอ้ยพุ่นน่ะคนเห็นบ่
โอ้ยพู้นน่ะ เห็นไหม เหลืองหุย
ดูเขากล้อง ป้อน FC คำใหญ่ๆ กินน้ำกันแซ่บๆซุ่มกันเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละมองกินข้าวปลานุ่มหนามุ่นก็ได้ <laughs> พี่น้องสุกแล้วจ้า พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันสุกแล้วเหลืองแซ่บเป็นตาแซ่บคุณพี่น้อง
มันยำๆอยู่
เออ เอาละนุ่มหนามุ่นพอดีเป็นกำลังแซ่บแล้วเออ
เออ พู้นน่ะ
ไปซอยกิน
โอ้ อันนี้เกือบ
เอ้ยทันแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
นิดเดียว <chuckles> นิดเดียว พู้นน่ะ
พี่น้อง เพิ่น
โอ้ข้อยคือย่างงามเลยได้การอยู่
แต่แซ่บหาย
หั่นน่ะ
<laughs> หลานหน่อยมานะพี่น้อง
<chuckles> ไก่เดี๋ยวเราเอามันทันได้สุกคักเทื่อ เอาไก่มันหนา เดี๋ยวเราค่อย
ใหญ่เตี้ย
เดี๋ยวค่อยมา ลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งค่อยมาเบิ่ง
เดี๋ยวเอาซุปหนังมันลงย่างไว้ถ่า
อันนี้หนัง เอาหนังลงก่อน เพราะให้มันเต็มเหล็กปิ้งโพด
กินข้าวอิ่มๆแล้วเฉยสิยกสะดุ้งพี่น้อง
เออ เติมแห้งก่อน <chuckles> เออเอามาถึง
จ้า
ไปพี่น้องหิวข้าวไปเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> แต่เสียมหายจ้า
<laughs> หากินข้าวนำกันเด้อ
ตอนนี้พี่น้องเนาะ เราเตรียมสถานที่กันมาเนี่ย แก้วกินกับแก้วกันมื้อนี้ปั้นกินง่ายๆเลย ย่างหมูกับแก้ว
อืม ครับ
พี่น้อง พร้อมแล้วเด้อจ้าเด้อเด้อกินเฮามือนี่มาเบิ่งไกลๆมีหยังแหน่เนาะจ้าเนาะ เบิ่งไกลๆเราค่อยไปเบิ่งไกลๆบรรยากาศนี่จ้าย่างไก่ย่างหมูพี่น้อง
ครับ
จ้าเปิดแก้วบองนู้นนุ่มหนามนต์พุ่นเจ้า จ้า
ครับ เจียวบองบ่
เออแก้วบองแล้วก็ต้มหน่อไม้ถุงจ้านี่ต้มหน่อไม้ถุง้
เอ ยนี่ครับ
นั่นน่ะแก้วบอง
นี่เจียวบองคุยเอาเลยครับ พี่น้องอย่าจำเด้อนี่เด้อ
จ้า
<laughs> เต็มคำเลย
ซอยหมูแม่
ฮะ
ซอยหมู
โอ้
ซอยข้าเขียงเลยเฮามือเนี่ย
หอมดีช่วยค่าเคียงบ่กินค่าเคียงบ่
เออกิน
<laughs> ครับพี่น้องคุณนะ
ซอยตอนซ้ำขมือเนี่ยเออ
สุกแล้ว
ตอนใหญ่หลาย น้องเอก
นิดหน่อยซ้ำนี่บ่
นะพี่น้อง เออนั่นแหละ พี่น้องเฮาจะกินใบ เข่าข้านเลย จ้า ห่อนเนาะเดี๋ยวนั่นจับ
โอ้ เจียพี่น้อง เดี๋ยวจูแก้วน้อง นุ่มพอดีเลย
แซ่บ
หนังไม่หยาบ หนังนุ่มพอดีตัวน้ำลายไหล
เจ้าสิเว้ายังข่อยหิวข้าว
ตัวน้ำลายไหลเลยข่อยว่า
<laughs> ให้พี่น้อง มึงน้ำกันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านตั้งกล้องก่อนจ้า โอ้ยมาได้จ้าพี่น้อง มาลงพี่จักหน่อยเออ โอ้ยแต่แซ่บ
เป็นไง
แก้ว
<laughs>
หน่อไม้ถุงจ้า หน่อไม้ถุง แซ่บๆน้ำกัน
ส่วนเจียวนี่เป็นกิน
โอ้แม่บ้านไปเบิ่งกล้องก่อนลืมกดหือจังใด
<laughs> ลืมกดนะกินข้าวอิ่มแล้วลืมกดเฮ็ดจังได
เออ บ่ลืมดอกไป ยาวๆ
<laughs> มาครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าข้าวเหนียวไหม
ครับ
ข้าวใหม่ๆเลยแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง มื้อนี่
แก้วนี่คุยเอาเลย
หมูย่างมันๆ บายเขาแซ่บปลาหยัง
คุยเอาเลย
คุณเจ้า ทำไม ไก่ย่างนี่
ไก่กับนี่ ไก่นุ่มๆพี่น้อง
ฮ้อนเด้อ
แซ่บครับ
มาเลยจ้าพี่น้องทางไกลทางไกลน้องจันกันย่ามมาเด้อ
<laughs> พี่น้อง FC สุขุสุคนเนาะ
แม่กุ้ง FC ทุกคนจ้า
คนเลยครับ
หัวเขามาตึกสะดุ้งคือเก่า จ้ำแจ่วบอง แจ่วบองมา FC เบิ่งกันนะ นี่จ้า แจ่วบอง กระปุกหนึ่ง ง่ายๆจ้ะ มีแจ่ว มีปลาหมูย่าง อยู่ข้างหนองเดิ่น ร่มเย็นๆ
ลมเย็นดีเลย
แซ่บปะ
ข้อยเลยอยากนอนก่อน
เอ้า
อิ่มแล้วอยากนอนพุ่นเนี่ย
มันเป็นแต่ได้ตึกสะดุ้ง
<laughs>
แซ่บปะ
แซ่บนี่แหล้ว
ก็บอก
แจ่วก็แซ่บ ย่างก็แซ่บเด้อ มันนั่น มันฮ้อนพอดี แต่ว่ามันนี่หนังหมูมันนั่น ถ้าได้แห้งเทื่อบ่ล่ะ มันนุ่มเนี่ย
ย่างนุ่มๆ บ่ได้ย่างแข็งพี่น้อง จ้ะ แซ่บ เป็นหวังเลย บ่ต้องเสียเงินหลายๆ ไปเที่ยวทางใดทางไกล หากินแล้วก็ได้บรรยากาศพร้อมพี่น้อง อีสานบ้านเฮาจ้า นั่งอยู่ก้นห้วย
ทางนี้ก็ดีพอแฮงแล้วเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา
บรรยากาศไปแบบเย็นสบาย ปรุงๆ กับชีวิตพี่น้อง <laughs>
พี่น้อง
หน่อไม้
คุยเลยนะครับ พี่น้อง
<laughs> FC ขอมาได้กินแล้วเด้อจ้าเด้อย่างหมูพี่น้อง ย่างหมูแซ่บๆนำกัน
อืมไอ้เกือบ โอ้ลมแรงอยู่ อัน กล้องเราบ่ดังวือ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 บ่ฮึ
บ่เป็นหยังก็ซ่า
บ่
บ่หยังหรอก
เสียงลมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าเสียงรบกวนนะเสียงลมพี่น้อง
ลมจ้ะลมเย็นสบาย
<chuckles> เสียงจากธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลมแรง
ย่างหมูร้อนๆนี่เนาะ ถ้าพี่น้องมาเยี่ยมมายามแม่บ้านก็สิพามากินข้าวอยู่หม้องนี้ล่ะจ้า
อืม
ทางรถมาฮอดมาถึง
คันสิกินอยู่เรือนกินอยู่ไสก็กินได้แม่นบ่ เอามากินเอาบรรยากาศเลย พาพี่น้องมาพี้ล่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามเนาะ
<chuckles>
<laughs>
ยกปลาบ่ได้ก็ซื้อปลามาเผากินนำกันซุมกัน
เออ พามากินข้าวทามอืม
พูดคุยกันอยู่พี่คอยรู้ทางเว้าทางปากพี่น้อง
อืม
ทีนี้เนี่ยบรรยากาศมันสำบายใจล่ะจ้าว่าซะหม้องแล้ว ในบ้านลางเที่ยเราถ่ายคลิปถ่ายหยังมันก็บ่สะดวก เพิ่นเปิดเพลงเปิดหยังเนาะพี่น้อง ซึ่งปกติหนุ่มหน้ามนต์เราก็มาหาอยู่หากินอยู่แล้ว หลายๆคนนั่น ใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมืองเนาะ เพิ่นก็อยากมาอยู่แบบนี้ เย็นสบายพี่น้อง
คนอีสานไปอยากเข้าไปอยู่ในเมืองติ คนในเมืองอยากมาอยู่ อั่น บ้านนอกเรา
ข้อยบ่อยากอยู่เดะในเมือง ข้อยอยากอยู่นี่ล่ะ
<laughs> บ่
เข้าในเมืองเขาอยู่
อืม
ซื้อของซื้อแนวอยู่แนวกินนำพี่น้องเนาะ
เนาะ การเป็นอยู่สังคมมันบ่คือกันเนาะ แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าอยู่ไสก็บ่สู้ อั่น
บ้านนอกเราดอก
บ้านนอกเราดอกพี่น้อง อากาศดีพร้อม ธรรมชาติ
แฮ่งมีหม้องหาอยู่หากินแฮ่งดี
อืม
เราซื้อแต่แนวที่เราเฮ็ดบ่ได้ ปรุงแต่งบ่ได้ จั่งปลาจั่งหยังนี่หาได้ก็ได้กินพี่น้อง
ปลาแทบสิบ่ได้ซื้อเดะพี่น้อง คันซื้อก็ซื้อแต่ปลาหมึกจั่งซั้น <chuckles>
เด็กน้อยเนาะ
เออ ปลาหมึกกับกุ้งใหญ่ไปซั้นครับพี่น้อง แต่ว่าประเภทปลาธรรมชาตินี่บ่ได้ซื้อดอก
หาก็พอได้กิน
อืม
หาได้กินอยู่
หา คันแม่นหาก็ได้กินโลดครับพี่น้อง บ่ได้น้อยก็ได้หลาย มันเป็นเนื้อก็ซื้อแต่เนื้อหมู
อืม
อืม อืมอืม อืม อันนี้ก็หน่อไม้ถุงเราเฮ็ดเดะเนี่ย
ซื้อเผาไว้น่ะคือจั่งในคลิป
เออ อยู่ในคลิปน่ะ
พี่น้อง ตุนไว้กินยามนี้ยามบ่มีหน่อไม้สด คันไปซื้ออยู่ตลาด3หน่อ50แพง
แม่นครับ
หนุ่มหน้ามนต์เลามักหน่อไม้
มันเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ ต้ม ผัด แกง ทอด
อืม
ได้หมด บ่ทอดบ่ได้ดอกเว้ย <laughs>
ผัด
เอาไปผัดพี่น้อง
ไปแกงไปหมกไปซุป
คันแม่นอั่นคนไทยเขาเจ้าก็ผัดอิหยัง ผัดพริกแกงบ่
ผัดซื่อๆก็ได้คือกันเนาะมันหวาน
อืม เนาะ อืม
มันเป็นแจ่วกับแจ่วแซ่บคือกันแบ่งกันหน่อไม้เบิดถุงหนึ่งพี่น้องกินกับแจ่วปลาแดกแซ่บ คุยแจ่วปลาแดกหน่อไม้คุยอีสานบ้านนอกบ้านนอกกินอิ่มก็สิยกสะดุ้งนะจ้ามันสิยกสะดุ้งปลาก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้เด้อรุ่นก็สิบ่ม่วนปานใดจ้าสิบ่ได้ยินเสียงแม่บ้านฮ้องดอก <laughs> ตอนขึ้นหนาแท้
มันบ่สวดสวดคืออั่นจั่งอั่นน้ำใหม่
มันโดด
อืม จั่งน้ำใหม่
ปลามันเป็นมันลงไปเบิดแล้วจ้าปลามันลงหนองใหญ่ไปเบิดแล้ว
เราก็ยกพอได้กินแลงไปจั่งซั้นแหล้วพี่น้อง พอแล้วคาบพอบ่ได้ซื้อ
ได้อยู่เช้าแลงเช้าแลงก็ได้เทื่อละดุ้งอยู่ดุ้งน้อยตากไว้จ้า
อืมก็ได้ ลางเทื่อเราก็เอาไปก็บ่ได้เฮ็ดกิน เราก็เอาไปแปรรูป เฮ็ดตากแห้ง
แม่บ้านเอาไปคั่ว พากันมาตึกจั่งซี้ได้เมียก็ไปคั่วไว้คือจั่งเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหั้นล่ะเฮ็ดหมักไว้ตากแดดใส่ด้งเฮ็ดกินปลาแห้งไว้ให้หลานกับลูกกินก็ได้เพราะว่าเป็นปลาแห้งมันจะแซ่บซุมก้างมันปลาน้อยๆมันจะหลายก้างหลาย
อืม
แต่ว่าคันแห้งแล้วมันจะก้างบ่หลายก้างกรอบเบิดคันทอดก็กรอบเบิดกินได้เบิดตัว
ยำได้หมดนั่น
ตัดหัวแลจ้ำแจ่วพี่น้องคำใหญ่ มันเบิดถุงแล้ว อิ่มแล้วจ้า บ่แซ่บ มันก็เบิดถุง ลาพี่ลาน้องเฮากัน หมูแซ่บพี่น้อง หมูก็เกือบเบิด กับหนุ่มหน้ามน
หิวข้าวข่อยยัดใส่ยัดใส่เลยเมื่อกี้ข้าวเหนียว
จ้า เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเฮาย่างหมูย่างไก่กับแจ่วบอง พุ้น เกือบเบิดคือกัน
หลายๆ ค่อยคุยเอา
ชอบกดแชร์เนาะ กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกล กินไปคุยไปจ้า อย่าเฝ้ารำคาญกัน
ครับ
ม่วนๆ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเนาะจ้าเนาะ ฝากไว้แน่
ครับพี่น้อง คือว่าล่ะพี่น้องเนาะ หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำกับคุณแม่บ้านเฮาก็ได้คลิปนี้ล่ะ ฝากพี่น้องเฮาครับ สายยกสายย่อก็ถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เฮาจะมีคลิปดีๆฝากพี่น้องไปเรื่อยๆล่ะ เฮาสิหาคลิปแบบว่าคลิปลงหนอง คลิปอันเขาเจ้าเหมาหนอง
ค่อยนั่นไป
แม่น
เบิ่งไปจ้า ติดตามกันไปเนาะจ้าเนาะ
ติดตามกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หลากหลายครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำกับคุณแม่บ้านเฮาก็ฝากไว้นะครับ คลิปย่างหมูเด้อพี่น้องเด้อครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า